สวัสดีค่ะ วันนี้เนี่ยจะมารีวิวหอนักศึกษาต่างชาติในมหาวิทยาลัยอันฮุยประเทศจีน เนี่ยอยู่ชั้นหกนะคะ วิวบรรยากาศก็จะประมาณนี้ค่ะ และก็ห้องแรกก็จะเป็นห้องซักผ้านะคะ โดยทุกครั้งที่ซักก็ต้องมีการจ่ายตังค์โดยแจกบัตรนักศึกษานะคะ ที่เรามีการเติมเงินไว้แล้ว ตกครั้งหนึ่งก็ไม่ถึงสิบบาทค่ะ ห้องต่อไปก็จะเป็นห้องอาบน้ำ จะไม่มีห้องอาบน้ำในห้องนอนนะคะ ก็จะเป็นห้องอาบน้ำร่วม ก็จะมีการจ่ายตังค์ทุกครั้ง ครั้งหนึ่งก็ไม่เกินห้าบาทค่ะ ก็จะมีล็อกเกอร์เก็บของแยกชายหญิงนะคะ ต่อไปก็จะเป็นห้องครัวค่ะ ในหนึ่งชั้นจะมีแค่หนึ่งห้องครัวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตู้กดน้ำร้อนค่ะ ก็ต้องมีการจ่ายตังค์เหมือนกัน แล้วก็ด้านในก็จะแบ่งเป็นสองฝั่ง ฝั่งที่ทำกับข้าวเป็นเตาไฟฟ้า แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นซิงค์ต่างๆ มีไมโครเวฟ มีตู้เย็นให้ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นห้องนอนนะคะ โดยนักศึกษาปอเอกสามารถอยู่คนเดียวได้ แล้วก็ถ้าเป็นนักศึกษาปอตรีกับปอโทก็จะอยู่เป็นห้องคู่ค่ะ โดยเวลาเข้าห้องก็จะเสียบการ์ดเล็กๆแบบนี้เข้าไป แล้วก็หมุนกึกๆ แล้วก็เปิดได้ ก็จะมีตู้เสื้อผ้าใบใหญ่ตู้หนึ่ง มีตู้ข้างเตียง มีเตียงนอน แล้วก็โต๊ะเขียนหนังสือค่ะ ซึ่งถือว่ากว้างมากเลยค่ะสำหรับการอยู่คนเดียวนะคะ แล้วก็จะมีซิงค์สองซิงค์ และเนื่องจากไม่มีห้องอาบน้ำใช่ไหมคะ แต่ก็จะมีห้องส้วมอยู่ค่ะ แต่ก็จะไม่มีสายน้ำ นี่ก็เลยหาเป็นถังน้ำมาไว้แทนนะคะ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นระเบียงออกไปข้างนอก แล้วก็ฝั่งตรงข้ามหออื่นๆก็จะเป็นหอนักศึกษาจีนค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศกลางคืนนะคะ บ๊ายบาย